เขาทนความคิดถึงที่มีให้กับคุณไม่ไหวแล้ว เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมหกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ The World พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุ พลังงานสวยมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีความเรียบง่าย มีเสน่ห์ มีความรัก มีพลังงานบวกในตัวเองเยอะมากๆนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน ทำงานเก่ง งานนอกบ้านก็เก่ง งานในบ้านก็เก่ง เป็นคนที่ฝ่าฟันอะไรมาค่อนข้างเยอะ ประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะ ผ่านมาหลายสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรัก เรื่องส่วนตัว หน้าที่การงานชีวิตนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มองโลกในแง่ดี แม้จะพบเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตาม แต่พลังงานของคุณไม่ค่อยมีอะไรที่แย่นะคะ ประสบการณ์ชีวิตก็คือเหมือนกับผ่านมาได้ทุกสถานการณ์ เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดก็ได้ หรือว่าหากว่ามีความรักก็รักมากๆ อาจจะเป็นรักทางไกล รักต่างวัย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอกันก็ได้ ใช้การติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจ คนที่คุณรักนะคะ อาจมีปัญหา มีประเด็นโกรธกันงอนกันไม่ได้คุยกันก็ได้นะคะ เรามาดูกันก่อนว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ หรือว่าคนที่ทนความคิดถึงที่มีให้กับคุณไม่ไหวแล้ว เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะหกดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าดาบคนธาตุลมนะคะ ควีนถือไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่เหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ สองเหรียญคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ คนคนนี้แตกต่างจากคุณเลย คุณจะเป็นคนที่มีพลังงานบวกในตัวเอง คิดบวก มองอะไรในแง่ดี แง่บวก แต่เขาจะเป็นคนที่เครียดกังวลว้าวุ่นใจจริงจัง จริงจังมากๆนะคะ คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมาตัดสินใจได้ก็ยังคงเครียดอีก กลับมาคิดอีกนะคะ แต่เป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายามมากๆคนหนึ่ง แต่ว่าแบกกับความเครียด แบกความกังวลไว้ค่อนข้างเยอะ คุณจะเป็นคนที่ค่อยคิดค่อยทำค่อยตัดสินใจอะไรที่ตัดสินใจไปแล้ว แม้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวพบเจอปัญหาอุปสรรค คุณจะค่อยๆแก้ คุณจะทำความเข้าใจแต่เขาเหมือนแบกปัญหาแบกอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ บางเรื่องอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ก็กังวล คิดมาก เครียดไปก่อนแล้วนั่นเอง คิด เครียด ทั้งคิดทั้งเครียดทั้งเรื่องราวในอดีตแล้วก็เรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เป็นคนที่อาจจะประหยัดมากๆคนหนึ่งด้วยนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนที่จริงจังสุดๆกับทุกเรื่องราวเลยนะคะ ในพลังงานของเขา คิดวนไปวนมาคิดแล้วคิดอีกนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร พลังงานของเขาคือคนที่จริงจังมากๆ เครียดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาปัญหาทุกอย่างมาแบกไว้กับตัวเอง เขาคือคนที่ทนความคิดถึงที่มีให้กับคุณไม่ไหวแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงทนความคิดถึงที่มีให้ต่อคุณไม่ไหวเกิดอะไรขึ้นนะคะ เหตุผลที่คิดถึงคุณมากๆจนทนไม่ไหวคืออะไรนะคะความอ่อนโยนความจริงใจความรักความใส่ใจนะคะ คิดถึงคุณความรักของคุณนะคะ การดูแลจากคุณนั่นเองนะคะ คำพูดดีๆ กำลังใจนะคะ เสียงหัวเราะรอยยิ้มการอยู่ด้วยกันนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้ามากๆนะคะ อยู่คนเดียวรู้สึกคิด คิดอะไรไม่ออก หาทางออกอะไรไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ ในพลังงานของเขาเครียดมากๆนะคะ คุณเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขา ที่เหมือนกับว่าเวลาที่มีคุณปัญหาหนักๆของเขา ก็สามารถแก้ไขได้ หรือว่าทุเลาเบาบางผ่อนคลายไปได้เยอะมากๆนั่นเอง อาจจะเพราะมุมมองความคิด mindset ที่แตกต่างกัน เขาเป็นคนที่แบกเอาความเครียดทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเอง เวลาได้พบเจอปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างจะดูยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าพอมีคุณอยู่ด้วยมุมมองของคุณนะคะ การคิดบวกของคุณเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติของเขานะคะ คุณช่วยเขาได้ทุกอย่างนั่นเองนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังนะคะ เขาแบกความผิดหวังไม่ไหวแล้วนั่นเองนะคะ ครอบครัวความรักนะคะ คุณสำคัญสำหรับเขามากๆ คุณคือครอบครัวของเขา คุณคือคนที่มีอิทธิพลสำหรับเขานะคะ คุณคือรอยยิ้มเสียงหัวเราะของเขา คุณคือคนที่สามารถช่วยเขาให้ผ่านพ้นกับปัญหาสถานการณ์ที่ยุ่งยากไปได้นั่นเองนะคะ เขาเจ็บปวดเขาเสียใจเขาผิดหวังในบางเรื่องราว เขากำลังพบเจอปัญหาอุปสรรคที่เขารู้สึกว่าเขาล้มเหลวเขาแก้ไขไม่ได้นะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ คุณคือคนที่คอยประคองเขา เปลี่ยนความคิดเขา แนะนำเขาช่วยเหลือเขา หรือว่าเป็นผู้นำให้กับเขานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคุณเป็นผู้นำเขา คุณเป็นคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจ ช่วยแก้ไขปัญหาช่วยหาทางเลือกในชีวิตให้กับเขา เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เครียดซีเรียสแบกเอาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองหมดนะคะ เขานั่นเองคือคนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจ คิดถึงคุณแทบจะไม่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่า อยู่คนเดียวไม่เป็นคิดคนเดียวก็อาจจะไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ คิดอะไรก็คือมีแต่แง่ลบ เรื่องลบๆ ความเครียดความกังวล การมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเหมือนเป็นแสงสว่างหรือว่าชี้ทางความคิดการตัดสินใจให้กับเขานั่นเอง เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาง่ายขึ้นหากว่ามีคุณนะคะ เขาจึงรู้สึกคิดถึงคุณมากๆ ทนความคิดถึงที่มีให้กับคุณไม่ไหวแล้ว การอยู่คนเดียวช่างลำบาก ช่างมีแต่ปัญหาอุปสรรคหรือว่าช่างยุ่งยากเหลือเกินนั่นเองนะคะ เขาจึงคิดถึงคุณมากๆนั่นเองนะคะ